อะไรลายยาเห็นแต่จองเล่เลยเห็นอะไรเลย
คิดเป็นเบอร์เบอร์
เห็นอะไรนึกจริงยาย่าหน่อย
เอา ตัวเองแน่แต่นี่มือจ่ายพอกับมือจ่ายเมมีเลขอยู่เพ่นะตัวเองเองตั้งเกเล่แต่ไม่เชื่อเลยโอ
อ่านู้ น้อยหรอ้เห็นอะไรจะกินไม่ได้ตีเป็นเบอร์เดีย
เออ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมนครกวีศรีวิชัยนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ห้าพฤษภาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีเป็นวันหัดแรกของเดือนหกตามปฏิทินไทยนะครับผมก็เลยเอาโอกาสเนี้ยให้เมย์กับโปได้พิมพ์มือลงบนจากหนังหรือว่าป้ายชื่อหนังของผมนะครับชุดไหมโดยการสนับสนุนโดยพระปลัดยงยุทธนะครับวชิราธัมโมจึงเป็นปอบุญตั้มผมเองนะครับเจ้าวาดวัดเท่นแก้วนะครับวันนี้จากแค่มาแล้วโดยช่างรันเจินนะครับด้วยพี่อ้อย นี่ก็เรามีซี่มาวันนี้แล้วก็แปลงเพื่อจะให้พ่อแม่ได้พิมพ์มือ นะครับมาเริ่มกันเลยมาเลยหน้ายาย่าก่อนแม่เราเลยนี่เธอ ให้ปลาในบ้านนะครับจืมให้ก่อนเปือนเลยก็คือเอามือพ่อและแม่หรือว่ามงคลกับตัวลูกนะครับ เดี๋ยวตอนนี้อันดับแรกวนซี่ก่อน ที่เราไม่ทุ่มเลย <laughs> เนี่ยพืดไปเลย ตุกจากตุกจากให้เมย์กับโปพิมพ์มือตุกจากเลยไม่ว่าจากนั่งกี่จุดมาแล้วที่ผ่านมา
มาแต่ทีหลังมันตาเรามือไปทางนี้
เราก็ทำกันตีหน้าอิ่งเลยเพื่อให้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้รับรู้เป็นพยาน
ดู
แหมอันนี้อันนี้อันนี้ดูเลย
กินดิดิดิ
ได้ไหม
ได้การได้การได้ดีการนั่น การได้ทุ่งวันไปดู งานกลุ่มเอง
ไอ้ครับ
เพิ่งมือตะกี้ก็ได้
เดี๋ยวจะก้มก็ได้
ก่อน
ดังดังดังจะเรื่องเรื่อง
อ่า แม่เลยได้
โอเคได้
อ่าด้วยเล
จะเรื่องเรื่องเลยค่ะ
ย เรียบร้อยนี่ก็เมนี่เป็นมือเมเดี๋ยวมือพอมั่งเดี๋ยวมือพอมั่ง ช่วยเลยนะพอดีเลย ตั้มน้อยน้อยจังเนี่ย <laughs> ก็ไม่วึ่มกัน
ยังกลัวที่มันนี่เปือนเลยค่ะ
อ๋อ
เออนี่เปือนแล้วคือ
ตามยุงหลักยิกอ่าช่วยเลยเดี๋ยวให้พอมีเวลามือแป๊บ
เออเนี่ย
อะไรลายยาเห็นแต่จองเล่เลยเห็นอะไรเลย
คิดเป็นเบอร์เบอร์
เห็นอะไรนึกจริงยาย่าหน่อย
เอา ตัวเองแน่แต่นี่มือจ่ายพอกับมือจ่ายเมมีเลขอยู่เพ่นะตัวเองเองตั้งเกเล่แต่ไม่เชื่อเลยโอ
อ่านู้ น้อยหร้อเห็นอะไรจะกินไม่ได้ตีเป็นเบอร์เดีย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรากลับมาป้อป้อนปอกับเมย์สักนิดนึงเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเรา
อืม ค่ะค่ะไอ้หน้าที่การงานของลูกก็จะเลื่อนรุ่งเรื่องจากไปได้ก็เป็นนางได้ดังดังดังทุกงานนะจะเลื่อนหน้าที่การงานแล้วก็ทุกขภาพแข็งแรงเดินทางไปได้ก็ปลอดภัยค่ะ
พอด้วย
ทำอะไรกินอะไรก็ให้สมปรารถนาทุกๆอย่างให้คนหลักคนร่วงให้รวยๆเฮง
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับฉากนี้เดี๋ยววันนี้ก็เราไปใช้กันเลยพี่น้องอยู่เกๆตรงไหนนะครับมีคิวงานตรงไหนไปให้กำลังใจกันได้นะครับถ้ามีงานมีการก็ติดต่อรับนั่งได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับนะและพบกันโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ